คำเตือน ก่อนที่จะไปรับชมคลิป ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับน้องๆวันนี้ก็มาพบกันกับอดัมอีกเช่นเคยนะ แล้ววันนี้เนี่ยอดัมก็จะมาทำตามสัญญานั่นก็คือไปซื้อรถคันที่น้องๆโหวตกันมาแล้วก็คือแลมโบสีแดงคันที่สามไงน้องๆฮะ สวยสวยงดงามใช่ไหมล่ะน้องๆก็เลยเลือกกันนะเอออดัมก็เลยจ่ายแบบว่าทำการจ่ายเงินจองแล้วก็ซื้อไว้เป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้เจ้าของอู่ก็ได้ทำการจอดไว้ที่หน้าร้านนะครับผม เออว่าแต่ รถอดัมอยู่ไหนวะเนี่ย มีคนขโมยไปแล้วหรือเปล่า โอ้โห ไอเวนเอ้ยมันจอดไว้มันได้ล็อกกุญแจหรือเปล่าน้องๆอดัมไม่เข้าใจเลยโอ้ เดี๋ยวอดัมขอไปทัวร์กับเจ้าของร้านแป๊บ และและและเกิดอะไรขึ้นวันเนี้ยโอ้ยโอ้ยโลกบักเจ้าของร้านมันปิดร้านดีอดัมไปแล้วหรือเปล่าน้องๆโอ้ แย่จัดเลยแม่ง ไปทวงเงินแป๊บ ไอเวนเอาตังค์ขึ้นมา โอเคน้องๆหลังจากที่อดัมไปทำลายข้าวของแล้วก็รื้อโต๊ะทำงานมันมาสรุปก็คือมันลืมเอารถมาจอดให้อดัมนะครับผมตอนนี้อดัมก็ได้กุญแจแล้วก็ได้รถเป็นที่เรียบร้อยส่วนมอเตอร์ไซค์ เค อาร์ อดัมก็ให้ก้าเอากลับบ้านไปแล้วนะครับกลัวหายเหมือนกันนะโอ้โหลูกรักพอตัวดีเป็นไงน้องๆเดี๋ยวอดัมจะให้ดูแบบว่า ใกล้ๆอีกสักทีนึงโอ้โหดูสีแดงตาคมผมยาวจ้องตาโอ้โอ้นี่ภาษาบางโพนี่โก้จริงๆโอ้โห แก่จัดเลยน้องๆเคยรู้จักภาษาบางโพอ่ะโอ้ ดู น้องดูข้างหลังดิโอ้ยโคตรเท่ เฟี้ยวจ้าแต่ว่ามันมันติดอยู่อย่างนะน้องๆป้ายทะเบียนมันยังมันยังไม่เป็นแบบว่าเป็นชื่อของอดัมเลยอ่ะเอาไว้เดี๋ยวอดัมจะไปเปลี่ยนป้ายทะเบียนแล้วกันนะน้องๆใช่ไหมน้องๆอยากให้อดัมเปลี่ยนป้ายทะเบียนปะเป็นชื่ออดัมเออมันน่าจะเท่นะคนอื่นจะได้รู้ไงว่ารถคันนี้เป็นของอดัมถ้าน้องเนี่ยอยากให้อดัมเปลี่ยนแล้วก็ <laughs> เหมือนเดิมน้องๆคอมเมนต์เลยบอกว่าอยากให้อดัมเปลี่ยนหรือเปล่าถ้าน้องคอมเมนต์เยอะๆเนี่ยอดัมอาจจะไปเปลี่ยนให้นะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยขอไปลอง test รถก่อนวันนี้เนี่ยเป็นวันหยุดยาวนะครับผมก็เลยไม่มีรถเลยคนออกนอกเมืองไปหมดแกโอ้โหอยากให้น้องๆฟังเสียงว่ะ โอ้โห น้องไปแก เสียงโคตรเร้าอ่ะ โคตรเพราะ โคตรสุด โคตรดุเดือด มีอะไรให้หนักกว่านี้ไหมครับเนี่ย โอ้โห นี่ขนาดฟังเพลงแดนซ์ยังไม่ได้ขนาดนี้เลยเนี่ย เร้าใจจัดจัด ดู เฮ้ย โคตรมีความสุขอ่ะ ขับรถแล้วดูดิ เสียงอย่างเฟี้ยว ดังโคตรโคตร แล้วไม่ได้ดังแบบแอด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 เลยนะ ดังแบบเพราะมากอ่ะ โอ้โห ดูดิ ใครๆแบบว่าขี่ไปทางไหน ใครๆก็เหลียวน้องๆ ไม่เชื่อเลย โอ้โห ดูตามคลิปตาม YouTube ได้เลย เหลียวแน่นอน ไม่ใช่อะไรนะ ไม่ใช่ว่ารถเพราะ เอ้ย รถเพราะอะไรวะเนี่ย รถเสียงเพราะหรือว่ารถสวยหรอกนะ <laughs> ขี่ขึ้นฟุตบาท แม่งเอ้ย เกือบชนคนตาย <laughs> น้องๆ ห้ามขี่ขึ้นฟุตบาทนะครับ รถเนี่ย เขาไปขี่บนถนนอย่างเดียว แม่งเอ้ย ไป โอ้โห ดู ดู อย่าให้น้องๆดู ไปเอ้ย ดูไหนครับผม นี่แค่เกียร์สี่ได้น้องๆ โอ้โห หน้าจอดิจิตอล แอร์ปรับเองใช้มือ เจอฮึบ ไปแล้ว บิด บิด ไม่ใช่บิด ไอ้เฮ้ย ไอ้นี่มันรถ รถยนต์ ไม่ใช่รถมอเตอร์ไซค์ แม่งเอ้ย บ้าบอคอแตก อันดับนี้บัวแต่ทำอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลยนะครับ โอ้โห แต่ว่ารถเนี่ยแรงจริงๆนะน้องๆ เดี๋ยวลองเหินหน้าดู เหินหน้าคุก โอ้โห บอกเลย เฟี้ยว ติดในตัดด้วยน้องๆ เพิ่มกำลังไปหนึ่งที โอ้โห ดู เป็นไง ลงอย่างนิ่ม เฮ้ย เฮ้ย เวอร์ โคตรเฟี้ยวน้อง โอ้ เกินไป บอกเลย เกินไป นี่ ให้อีกทีนึง โอ้โห ขอแบบว่าเฟี้ยวๆ เหินหน้านี้เลย อือหือ ตีลังกา เฮ้ย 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 คุมรถหน่อย คุมรถหน่อย เฮ้ย เจอฮึบ เฮ้ย เจอฮึบ อ้า เฮ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้เอาหลังคาลงเหรอ ไม่เป็นไรเลยน้องๆ เอ้า เฮ้ย ลุงนี่ทำอะไรอยู่อ่ะ แป๊บนึง ลุงหรือป้า
America is not
อเมริกา
for everybody.
ครับผม ว่า ไง
Have we made that clear now?
อ๋อ อ๋อ ละ get out น้องๆเขาบอ
Just for people like me.
กว่าให้หนีไป ก็คือไล่ ไล่ไปไกลนั่นแหละน้องๆ รู้ไหม <laughs> คำว่า get out นี่คือไล่นะ มึงไปไกลๆเดี๋ยวนี้เลยนะ ไอ้สอง ถ้าไม่อยากโดนกระทืบละก็ และ แล้วผมจะกลัวลุงป่ะครับเนี่ย ผมต้องกลัวลุงใช่ไหม โอ้โห บอกตรง ผมเหินนะ เป็นชีวิตจิตใจ โอ้โห แต่เหินอย่างนี้ หาเรื่องตายชัดๆเลย นี่ไง คนอื่นเขาเหินเอาแบบว่าเอาล่างรถลงใช่ไหม อดัมเหินเนี่ยเอาแบบว่าหลังคาลง แหวกแนว <laughs> เป็นไง นี่โอ้โหน้องๆเป็นไงเสียงแม่งโคตรเพราะอ่ะจริงเสียงเพราะ มากครับไม่อยากจะหยาบนะแต่เสียงเพราะมากๆแล้วถ้าแบบแบบว่านั่งอยู่ในห้องเครื่องเนี่ยมันน่าจะฟินน่าดูใช่ไหมน้องๆแบบว่าถ้าลองไปขับเองในชีวิตจริงอ่ะเออโอ้โหบอกเลยว่าเหมือนขึ้นสวรรค์ไปแล้วครึ่งตัวเพราะว่าอีกครึ่งตัวเนี่ยยังอยู่ในรถแต่ถ้าชนประสานงาแล้วก็นั่นแหละไปสวรรค์ทั้งตัวทั้งทั้งจิตใจเลย <laughs> ลอยข้ามเคว้งคว้างในบ่อโคลนไปครับน้องๆแหวน เฮ้ยยึบ โอ้ยแวะเติมมันซะหน่อยดีกว่าน้องๆจำได้ว่าข้างหน้านี้มีปั๊มนะเออเดี๋ยวเราขอเติมมันแป๊บ แหม แน่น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 เฮ้ย อันนี้มันไอ้ก๊อตจินี่น้องๆเอ้ยก๊อตจิมาทำอะไรแถวนี้อ่ะเหมือนก๊อตจิจะมาเติมน้ำมันเหมือนกันนะครับผม เฮ้ยว่าไงน้องชายก๊อตจิวันนี้วันหยุดเอ็งมาทำอะไรกันดื้อ
วันนี้มีแข่งรถรวมแก๊งฟรีไฟ ลืมชวนอดัมเหมือนกัน หรือว่าเขาไม่ชวนอดัมวันนี้ก็จิก็ไม่รู้เหมือนกันนะ สงสัยเป็นที่น่ารังเกียจ นี่แล้วก็ ก็จีเนี่ยเอารถสุด perfect มา สมบัติที่ได้มาจากคุณปู่ เอามาแข่งเลยแบบชิวๆ เครื่องนี่ไม่ต้องเลยเคาะสนิมนี่ดังป๋งป๋ง บอกเลยรถคุณปู่เอาอยู่
อะไรนะก๊อตจิ นี่ก๊อตจิเอารถคุณปู่สมบัติพ่อมาเลยเหรอโอ้โห แล้วดูสภาพรถมันน้องๆ โอ้ยไฟนี่มันเปิดติดหรือเปล่าเนี่ยก๊อตจิ โอ้ยแล้วดูสภาพเบาะข้างในนี่โอ้ <laughs> น้องๆดูดูเบาะข้างในดิมันขาดหมดแล้วอ่ะโอ้โหถ้าไปนั่งนี่บาดทะยักจะแดกตูดไหมครับเนี่ยอาจารย์ไม่กล้านั่งเลยโอ้โหแล้วดูดูคอนโซลหน้าดิน้องๆมันเหลืออะไรซะที่ไหนแล้วน่ะ ไม่เหลือแล้วนะ ตรงนี้มันมองไม่เห็นหรือเปล่าไอ้กอจี้หลบพี่หน่อยดีน้อง ดูดิข้างหน้าไม่เหลืออะไรแล้วไม่รู้ว่าแอร์นี่ยังทำงานหรือว่าอากาศเป็นพิษหรือเปล่านะข้างในเนี่ย โอ้ แล้วดูด้ามจับมือบาดทะยักแดกแน่นอนครับถ้าจับไปเนี่ยโอ้โหอดัมคนนึงละไม่กล้าแม่งเอ้ยแต่ว่านะไอ้พวกนี้เนี่ยมันแข่งรถกันน่ะไม่เรียกอดัมได้ยังไงโอ้โห บัตรเชิญเนี่ยมีก็ไม่ส่งมานะน้องๆใช่ไหมโอ้ ไอเวนเอ้ยเอ้าเอารถใครวะเนี่ยล้อก็ไม่มีมันขับของมันยังไง อดัมเนี่ยจะต้องไปเซอร์ไพรส์แล้วก็เข้าแข่งขันกับพวกมันด้วยนะครับ เพื่อที่มันจะได้รู้พิษสงของอดัมไงใช่ไหมน้องโอ้โห น้องอยากให้อดัมเข้าไปแข่งไหมแบบว่าเปิดตัวแบบเท่ๆเออถ้าน้องอยากให้อดัมเข้าไปแข่งแล้วก็ให้น้องกดถูกใจมารัวๆเลยนะครับ กดติดตามด้วยโอ้โห คนติดตามน้อยเกินดำเสียใจแล้วไม่ค่อยมีกำลังใจทำเลยช่วงเนี้ยเออแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเวลาดำมาเนี่ยจะได้ไม่พลาด เกเบิ้ลเบอร์กันมานานแล้วเดี๋ยวเราเราไปเปิดตัวดีกว่าไหมน้องๆอันดับว่ามันจะต้องอยู่ข้างในนี้อย่างแน่นอน เนี่ยสนามบินหน้าแข่งแน่โอ้ย โอ้ย นี่มันมาไม่ชวนอดัมเลยงั้นเหรอครบเลยนะเนี่ยโอ้โห ไม่ชวนได้ไงครับพี่น้องรถผมเท่ผมเฟี้ยวขนาดนี้ แม่งเอ้ยดูดิมากันหมดเลยโอ้โหไอกระต่ายกับรถสีส้มของเขา โอ้ยไอรถสีเหลืองลิม <laughs> ไม่เอาเอ้ยคันนี้มันไทยแลนด์หรือเปล่าวะ มันใหญ่มากเลยกับไอกระต่ายสีม่วงหน้าเข้มเหลือเกินโอ้โหแล้วดูหมวกเอฟก็ยังอยู่นะครับผมพี่ใจอะไรเนี่ยพี่ซามูไรแล้วก็หญิงสาวไม่ทราบชื่อหนึ่งคนมิสเตอร์เคโอ้โห มิสเตอร์เคไม่ชวนผมได้ไงเนี่ยเดี๋ยวมิสเตอร์เคจะต้องโดนซื้อกระทืบนะครับผมโอ้โห เอาหรือเปล่าเออเนี่ยชนแล้วผมจะลงสมัครด้วยเพราะงั้นเดี๋ยวเริ่มแข่งเลยบอกเลยผมนำลิ้ว มาแล้วน้องๆเดี๋ยวเราจะประกาศ ตัวกิจกรรมนะครับผมนั่นก็คือการที่เราเนี่ยต้องขี่รถวน ประมาณห้ารอบนะครับภายในสนามบินมาวัดความเร็วกันเอออาทำแบบไม่แพ้อยู่แล้วเรื่องความแรงอ่ะน้องๆถูกต้องปะไอ้พวกนี้มันหยามมาดำมันไม่ยอมชวนมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยโอ้โหสามสองแล้วเอาหนึ่งไปเลยครับผมเอ้ามันจะถอยหลังทำไมวะเราต้องขับเป็นวงกลมสิโอ้โหพวกนี้มันโกงอะดำอีกแล้วเนี่ยไปกันครับน้องๆมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยก็มาดิครับโอ้โหนี่ดำตามท้ายอยู่เนี่ยน้องช่วยดำนับรอบด้วยนะดำจำเลขไม่ได้เนี่ยโอ้โห เอิบดิฟดิฟนี่เป็นไงโชว์ดิฟด้วยรถคันใหม่ยางนี่เพิ่งออกจากศูนย์บอกเลยน้องดอกเต็มที่ไม่มีตกแรงเครื่องของพี่น่ะพี่เปลี่ยนมาแล้วโอ้โหเครื่องแลมโบกินี่ลูก ซี บี อาร์ ครับผมอ่า นั่นไงไอ้พวกโง่มันมาทำอะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ็งทำอะไรเอาเอาเอามันเลี้ยวรถไม่เป็นน้องๆโอ้โหไอ้ไอ้ไอ้เฮ้ยเฮ้ยอย่าชนดิเฮ้ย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 เวอร์เวอร์เวอร์เอ็งจะมาชนพี่แบบนี้ไม่ได้นะน้องชายโอ้โหไปกันต่อน้องๆนี่เร่งเร่งโอ้โหรถมันแรงเหมือนกันนะเนี่ยมันเป็น super sport เหมือนกันนะครับน้องๆเพราะงั้นเนี่ยเราจะต้องชิงจังหวะไหวพริบด้วยการที่เราเนี่ยขี่รถแบบว่าต้องแบบมีทักษะอันยอดเยี่ยมนั่นก็คืออดัมเองไงล่ะมีทักษะนะมาแล้วจับไปจัดไปเลยโปกินี่มาแล้ววุ้ย โอ้ยมันจัดมันจัดโอ้โหนี่ไงหกสามมาแล้วครับผมอ้าวไอ้พวกนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดิฟดิฟดิฟเลี้ยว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 โอ้โห เอาอีกแล้วได้จังหวะเราจะแซงมันจังหวะนี้แหละครับน้องๆอ่าเนี่ยโอ้โหไอ้เวน ทางไปตั้งเยอะแยะมาชนอะไรพี่น้องไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยเฮิบเฮิบเฮิบอีกนิดนึงโอ้โหไทยแลนด์ไทยแลนด์ไอ้คันนี้ไงคันใหญ่ๆที่ดำชมโอ้มันแรงเหมือนกันนะเนี่ยดูดิกว่าดำจะแซงได้อ่ะไม่ได้ผ่อนเครื่องเร่งเลยนะเฮ้ยเจอฮึบฮึบเอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบโอ้โหมัวแต่มองข้างๆเกือบเลยออกข้างๆไปเลยแล้วน้องโอ้ โห มองมุมมองนี้กันบ้างเฮ้ยรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยน้องๆอันนี้รอบที่สามหรือเปล่า <laughs> จับไม่ได้แล้วโอ้โห มามาฮึบ แมนริบริบริบเฮ้ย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  นั่นแหละจังหวะนี้ไปแล้วจู้ โอ้โห ไอพวกกระจอกบอกเก่ง ไม่มีทางได้ทานทันอดัมหรอกไปแววเว้ย อาเจอฮึบข้างหลังไม่มีใครโอ้โหชิวจัดชิวจัดน้องๆชิวจัดมาแล้วครับผมดริฟโชว์ไปหนึ่งทีโอ้โหไปไง เออนี่รอบที่สี่แล้วปะเออถ้าเขารอบนี้รอบที่สี่โอ้โหชิวเกินน้องๆบอกเลยรถคันนี้เนี่ยแรงแล้วก็เพราะด้วยเสียงโอ้โหแถมมีหนำซ้ำควบคุมดีมากๆนี่เป็นไงอดัมเบรกเฮ้ยถึงยังวะเอาดีไงเออเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอีกรอบรอบสุดท้ายเอ้ยเอ้ยเอ้ยมัวแต่ชนกันนั่นแหละเฮ้ออดัมไปแล้วไปแล้วจ้า เออมัวแต่ชนกันไปไอ้พวกเวนแอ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 นโว้โว้โว้ มันมากให้น้องๆฟังเสียงเครื่อง แหวง ฮึบ ฮึบ โคตรสุด บอกเลยจากใจ อ้าวนี่รอบที่ห้าแล้วเออ ก็สวยอะดีน้องไปไง โอ้โหเมื่อกี้เกือบไปนะครับผม ไอ เอ็ก เอ คันเมื่อกี้มันตามมาทันเลยนะจิ๋วเฉียดนะน้องๆเกือบไปแล้วเป็นไงบ้างโอ้โหรถคันนี้เยอะใช่ไหมล่ะเดี๋ยวดำขอไปเยอะหยันในพวกนั้นแป๊บให้พวกมันในขายรถกันให้หมดเลยไม่ต้องขี่ เอ ไหนไหนไหน พวกขี้แพ้อยู่ไหนเอ่ยเออ เป็นยังไงบ้างล่ะไอ้พวกขี้แพ้ ที่หลังก็ชวนอดัมด้วยอย่ามองข้ามคนที่มีพรสวรรค์อย่างอดัมเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นล่ะก็ จบไม่สวยแน่ไอ้น้องชาย <laughs> ถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากอดัมวันนี้อดัมขอตัวลาไปขับรถเล่นก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ